สวัสดีทั้งแม่น้ำของฝั่งซ้ายนะครับทั้งผู้ที่อยู่ทั้งต่างประเทศ นำพร้อมเมื่อคืนนี้แผ่นดินไหวผู้ใดอยู่ทั้งพุ่นเนาะเป็นตาเลียตนเพิ่นภาพอีแม่เจ้าภาพเอามาให้ นะครับมีโอ้เลยหลากหลายนะครับโดยเฉพาะอันนี้นะครับบักนาวแม่มาโพดมาโพบักนาวอัน บักนาววัดศาลาลำดวนแม่ บักนาวยักษ์หน่วยสำนีนี่โอ้ยบักนาวเพิ่นว่านะครับได้บักหลายเลย นะเพิ่นเอามาฝากนะครับนะครับอรไทยไม่กุหลาบครับบ้านนนถึงเร็วเนาะเลิกตั้งแต่ตีหาแม่เมื่อคืนนี่ที่แรกว่าเจ้าภาพว่าตำรวจให้สั่งแค่เลิกแค่ตีสามว่าสจขึ้นไปเพิ่นก็เลยขออนุญาต ได้ฮอดตีหาครับมางสิ่งมางของกันแล้วสองโมงก็ออกมาพอดีรถติดพร้อม สู้เพื่อแม่ครับรวยๆปังๆสาธุไลค์ให้เบิ้งในเด้อจ้าวันนี้มีไลฟ์สดนะครับทางเพจของหัวหน้าบอยศิริชัยครับมันหมานครับ นะครับ ยังจ้าเพิ่งถึงวังสมบูรณ์อยู่ทั้งไหนเนาะแม่สาลิกาคอยวังสมบูรณ์แล้วสาเต็มแล้วแม่ พี่น้อง ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายผู้โหดผักอยู่กับเฝ้าเศร้าสะกอนมาปูสารบ่ได้เบิงน้ำมูเด้อครับหมอลำมากวางมาไก่ปานี่สองร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโลจากจังหวัดชัยภูมิมื้ออื่นไปอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะครับวัดหันเตย นะครับอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมามื้ออื่นเป็นงานเก็บบัตรนะครับ พรุ่งนี้เป็นงานเก็บบัตรนะครับมีซอพ่อมืออื่นนะครับแต่เสียค่าบัตรเข้าไปเบิงเด้อมืออื่น ที่วัดหันเตย แล้วเย็นนี้บานุนซื้อกับข้าวที่ตลาดไหนบานุนซื้อตลาดนี่แม่แม่นานาพันธ์นี่แม่คาง ตะคางวัดนะครับตรงไปอีกจักหน่อยหนึ่งมันเป็นร้านทรงนะครับร้านขายผักร้านกระจายสินค้าจังหวัดสระแก้วสินค้าทางการเกษตรนะครับ ได้สินค้าราคาถูกพร้อมนะครับแล้วก็แม่เจ้าให้พร้อมนะครับโอ้ยจำเป็นอุดมสมบูรณ์ แม่เจ้าภาพแล้วก็มิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนคลับก็เอามาให้หลายนะครับยิงผักเพิกเนื้อหมูเนื้อเห็ดเป็ดไก่อุดมสมบูรณ์ครับมาสาแก้วปลาจีนบุรี ของแพงไหมบ่แพงครับแม่เป็นราคาส่งราคาจับต้องได้ครับบักพริกโลละร้อยร้อยเศร้าร้อยสิบบาทสองสิบโลสองร้อยห้าสิบ มะเขือเทศสามสิบบาท นะครับ ยัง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 จับต้องได้แต่ทั้งทั้งอีสานบ้านเฮานี่ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบสำหรับพริกสดสีแดง มะเขือเทศทิพย์นะครับอันนี้ถือว่า ราคาถือบักฮุงเพิ่นกันสิบบาทหนึ่ง ป้าตุ๋ยสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีแม่สุมารีสวัสดีสองร้อยเก้าสิบซันฟ้าวเซเร็วๆแม่เดี๋ยวเพลงลิขสิทธิ์มาเดี๋ยวบนรถลิขสิทธิ์ได้จบไล่เด้นะครับสวัสดีแม่หวานน้อยแม่ครัวหัวป่าแม่นีน่าสาพล บ่าวนนบ่มีรถไปพะนาโอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะแม่หมอลำมากวางมาไก่ปานนี้บุญบ่ฮอดกันซ้ำบัดนี้ สวัสดีแม่สุพรบุญปัดอุดรธานีครับปีใหม่เด้อแม่ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงค้าขายกระลำรวยสุปูสุคนเด้อแม่ ปีไหนแล้วขาดบ่รวยก็ให้เจ้าพากันลำพากันรวยรวยแล้วก็มาจ้างใจเกินร้อยไปเบิ่งแน่
ต้องต่อทะเบียนทุกปีนะต้องต่อทะเบียนทุกปี
แม่ธันดาเอบีคอยปูให้แล้วแม่ สวัสดีแม่ครับ นะครับสวัสดีสุขุมบ้านโนนเป็นตาดีใจเนอศาสตร์เต็มสนามแล้วแม่สงวนวิชาชัยแม่วัดนี่เป็นเป็นวัดที่แฟนคลับ ทั้งปราจีนบุรีนครนายกกรุงเทพมหานคร นะครับอยู่ใกล้ไก่มองนี่เพิ่นมาเบิดครับแม่อีหลีคนพร้อม แฟนคลับหลายหลายปีนั้นบานุนออกไปไล่หน้าหน้าเวทีเนาะคนก็หลายนะครับปีนี้ก็เช่นเดิมนะครับ มีไลฟ์สดไอพี่น้องในเบิงทั้งโทรศัพท์มาเลิกตีสามแม่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าอันแม่เดือนเพ็ญมาเล่นนั่นตำรวจไล่ตั้งแต่ตีสองเพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นก็ไปเว้าจังใดบุซึ่งสอจอไปขอแน่ก็เลยได้ฮอดตีห้ามือมือคืนนี่ที่ชัยภูมิอำเภอเมืองนะครับเอามือนี่อยู่อำเภอเมืองสาแก้วนะครับสาแก้วบ่บ่เสียซื้ออยู่แล้วนะครับสอดก็คือสอดแกงเนาะแม่ นะครับเอามามานะครับมื้ออื่นเป็นงานเสียบัตรเด้อผู้สิไปเบิงมื้ออื่นเสียค่าบัตรเข้าไปเบิงนะครับอันเตยอำเภอปะทายจังหวัดนครราชสีมานะครับวันที่สี่เขาก็อยู่ที่อำเภอโนนไทยโคราชคือเก่าวันที่ห้าอยู่ที่ วัดอำเภอโพชัยศรีสะเกษนะครับ ข่อยก็คิดฮอดบ้านคิดฮอดบ้านคิดฮอดแม่ข่อยแม่ แม่ เหลือแม่ผู้เดียว พ่อไปจุดนี้จากแล้ว ยี่สวยก็โอ้สามมือดีสี่มือหายอยากไปเพิ่นอยากไปเบิงอยากไปหาเพิ่นก็ไปบ่ได้ มันบ่มีผู้มาแทนเบานนนอกจากลาด
เอามาต่อบุญต่อโชคต่อลาภต่อ
เพราะว่า
เอาทรัพย์หยาบมาเป็นทรัพย์ละเอียด
เพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับ บ่ว่าสิเป็นการเติมน้ำมันบ่ว่าสิเป็นค่าใช้จ่ายของครัวค่าใช้จ่ายของทีมงานหัวหน้าบ่ไว้ใจไผนะครับมีแต่เบานนกับนัดเนาสองคนนะครับที่ดูแลเรื่องค่าใช้จ่าย เนาะบานนก็เลยไปใส่บ่ได้มายังไข่อยู่เมรัดรับผิดชอบมันนี่
เอาหรือยังเนี่ย
เมรัดบ่มาคอยระยะไปอยู่กับยายสวยจากสองอาทิตย์ก็มาแล้วก็คอยซีให้ เป็นกำลังใจครับขอบคุณครับนะเอามาเด้อแม่นะครับมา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 